วันเนี้ยเราจะขายน้ำแข็งใสเยลลี่ลูกตาพี่แสงลูกค้ามาแล้ว
น้ำแข็งใสเยลลี่ลูกตา
สีเหลือง ปึ๊บแล้วก็สีเขียว ปึ๊บ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮ่าวันนี้ทำไมไม่มีลูกค้าเลยล่ะร้านน้ำแข็งใสของเราเนี่ย
นั่นน่ะดินั่งรอมาตั้งแต่เช้าจนแดดจะหมดวันอยู่ละ
โอ้โห
ไม่มีลูกค้าสักคนเลย
ไม่ใช่แค่แดดค่ะ ฝนก็ตกเนี่ยโอ้ย อุตส่าห์ใส่ชุดเนซุโกะเนี่ยแล้วพี่แสงก็อุตส่าห์ใส่ชุดคานาโอะเนี่ย
เอ๊ะหรือร้านพี่กุ๊กมันไม่มีอะไรเด่นนะพี่กุ๊กเมนูอ่ะ
เราว่าเราสองคนก็เด่นแล้วนะ
ใช่มีคนเด่นกว่านี้เหรอคะ
โอ้ยเด่นแต่มันไม่ได้การโปรโมทไอพี่กุ๊กกุ๊ก
โปรโมทเหรอ
ใช่
นี่ก็ถ่ายร้านเราลง Facebook แล้วนะ
เฮ้เดี๋ยวนะกูคิดได้แล้ว ก็ช่วงเนี้ยเยลลี่ลูกตามาแรงค่ะ
โอ้ เอานั่นแหละมาเป็นจุดเด่นในการขายของเราอะ
อ๋อรู้แล้ววันเนี้ยเราจะขายน้ำแข็งใสเยลลี่ลูกตา
เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย
โอเคเราไปทำกันดีกว่า อันดับแรกนะคะเราต้องเตรียมเยลลี่ลูกตา นี่ โอ้โห วันนี้มีสีอะไรบ้างนี่มีเยลลี่ลูกตาสีเขียวสีส้มเหรอ สีแดงแล้วก็สีเหลือง ต่อมานะคะเราก็เตรียมน้ำแข็ง และอุปกรณ์นะคะก็จะมีนี่เลย เครื่องบดน้ำแข็งใส่ไปเลย แน่นมาก โอ้ นี่ทุกคนแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งใส่ไปเลย นี่แล้วก็มีท็อปปิ้งนะคะนี่ ใส่นิดนึง นี่ ใส่สีเขียวหรือว่าสีแดงดีคะทุกคน
ใส่สองสีไปเลย
สองสีโอเค สองสีผสมกันไปเลย
แบ่งครึ่งคนละครึ่งไง
เอ้ย และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะที่เด็ดนั่นก็คือ เยลลี่ลูกตา นี่
ยังไงสีเขียวก็ข้างสีแดงสีแดงก็ข้างสีเขียวไง
นี่ ปึ๊บ ต่อไปนะคะก็ใส่โกโก้ที่ปาก
โอ้ยเหมือนหน้ากบเลย
นี่ได้เรียบร้อยแล้วน้ำแข็งใสเยลลี่ลูกตา
พี่ว่าเรามาโปรโมทร้านเราดีกว่า
โอเค
หน้าร้านเด็ก
อ่ะถ่ายหน้าร้าน
เรามีเราชนะด้วยนะ
อ่ะพี่แสงถ่ายนะ เอาสวยๆนะคะผม
หอม ทำนี้นะ 1 2
เรียบร้อยโอเคอัพเลย โอ้อัพเร็วมากโอ้โหคนกดไลค์เร็วมาก
พี่ว่าสัก ไม่ถึง1 ชั่วโมงแน่ๆลูกค้าเต็มร้านแน่นอนเราไปเตรียมตัวดีกว่า
โอเค
A few minutes later.
ร้านอยู่ไหนนะร้านอยู่ไหนนะ อยู่ทางนี้นี่แหละอยู่ทางขวา
เฮ้ยพี่แสงลูกค้ามาแล้ว
น้ำแข็งใสเยลลี่ลูกตา
โอเคค่ะน้ำแข็งใสเยลลี่ลูกตา เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วอุ้ยมีตั้ง3คนให้ใครก่อนดีล่ะโอ้น้องผู้หญิงดีกว่าเอาลูกตาสีอะไรดี
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองกับสีอะไรคะ
กับสีเขียวค่ะ
โอเคค่ะสีเหลืองกับสีเขียวโอเค
งั้นเริ่มทำดีกว่า
แล้วใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
ทุกอย่างเลยไหม
หนูใส่อันนี้ค่ะ
ใส่อันนี้โอเคใส่น้ำแข็งก่อน น้ำแข็ง ปึ๊บ ใส่ นี้ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเดียวเหรอคะอย่างเดียวเหรอคะ อย่างเดียวเนาะ อ่ะแล้วก็โปะเข้าไป โปะโปะ แล้ว เอาสีอะไรดีคะเนี่ย
เอาทั้งสองสีเลยค่ะ
สองสีเลยนี่ โอ้โห นี่ แล้วก็เยลลี่ลูกตา สีเหลือง ปึ๊บ แล้วก็สีเขียว ปึ๊บ นี่
อย่าลืมเติมปากให้น้อง
อ่ะไปนั่งรอเลย นี่คนที่สองเอาอะไรดีคะ
ขนมปังครับ
ขนมปัง
ครับ
กับอะไรคะ
ไม่เอาแค่หนึ่งอย่าง
อย่างเดียวโอเค
นี่พี่กุ๊กทำไมเด็กๆเขากินแต่ขนมปัง
ใช่เหมือนเป็นปลาใช่ไหมกินขนมปังจะได้ฉลาดเหมือนปลาไง นี่ น้ำสีอะไรดีคะ
เอาน้ำทั้งสองสีเลยครับ
ใส่เสื้อแบบนี้เนี่ยเหมือนใครน่านึกไม่ออกเลยอะ
กียูครับ
กียูเหรออ๋อกียูในดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม จืบจืบ สองสีปึ๊บ แล้วใส่เยลลี่สีอะไรคะ
เอาสีเขียวกับสีเหลืองครับ
สีเขียว ปึ๊บกับสีเหลืองปึ๊บ แล้วก็ทำปาก
ปากให้ไม่เหมือนปาก
เรียบร้อย น
รับไปี่เลย
นี่ ค่ะ ต่อไป
เอาขนมปังครับ
เอาขนมปังอย่างเดียวเหรอคะฮะ
ทำไมไม่มีใครชอบเฉาก๊วยเลยอ่ะ
เอาอันนี้ไหม เฉาก๊วยไหมอันนี้ล่ะมุกไม่เอา โห
ผมขอช้อนหน่อย
อ๋อขอช้อน
ข้างหน้าเจ้าแต่ขนมปังมาขายแล้วพี่กุ๊ก
ใช่ นี่ทุกคน ร้านน้ำแข็งใสของเราเนี่ยขายดีมากเลยนะคะเพิ่งอัพเฟซบุ๊กไปเนี่ยโอ้โหขายได้3คนเลยเนาะ
เอ้า
3แก้ว แล้วน้ำสีอะไรคะ
สองสี
สองสี
ชอบกินชอบกินสองสี
เอ๊ะเด็กแถวนี้กินเหมือนกันเด้เลยพี่กุ๊ก
กินเหมือนกันเลยอะ
เออ
ว่าเยลลี่ลูกตาเหลือแค่สีแดงกับสีเขียวค่ะ
เอาสีแดงสีเขียว
สีแดงกับสีเขียว
โอเค โอ้ย
อ่ะ นี่แล้วก็ใส่ปาก นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ว่าแต่เด็กๆจ่ายเงินให้เรายังอ่ะ
อ้าวไม่ได้จ่ายให้พี่แสงเหรอคะ
พี่ยังไม่ได้เก็บเลย
อ้าว แก้วละ20 บาทอะ
3 แก้ว60
แล้วเยลลี่ลูกตา
โหถ้าแบบนี้พี่กุ๊กเดี๋ยวลูกค้ามาเยอะแน่ๆเลยมากินฟรีอะพี่กุ๊ก
แสงอะคุณบอกให้เก็บเงิน
พี่มัวแต่ ไม่ได้บอกก็พี่มัวแต่เตรียมน้ำแข็งให้ไง แล้วเด็กๆลืมจ่ายตังค์
เดี๋ยวนะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่อยคุ้นหน้าด้วยอ่ะ
อ่ะลองชิมดู
จะไปตามเก็บที่บ้านก็ไม่ได้ โอ้ย แล้วเย็นนี้จะกินข้าวกับอะไรอ่ะมันก็ไม่มี
แอะเย็นอะ
จ้าเหมือนลืมอะไรสักอย่าง
ก็ลืมจ่ายตังค์ ไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้กินฟรีไปเลยให้ฟรีไปเลย ไม่ต้องจ่ายก็ได้
หนูอยากรู้หนูอยากรู้ ไอ้ว่าเออ ดู